สวัสดีครับ สวัสดีเช้านี้ครับ เช้าวันอังคารนะครับ เช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด เวลาตอนนี้ ศูนย์แปดสิบห้า นาทีโดยประมาณครับ เช้านี้วอร์มร่างกายทุกท่วงท่าแน่นอนอยู่แล้วว่าตบสุดท้ายของผมก็คือเล่นลูกกลิ้งนะครับ ทุกวันเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนะครับ ก่อนอื่นอยากจะเท้าความแล้วก็เล่าสู่กันฟังนิดนึงนะครับ เดิมทีนะครับผมเริ่มออกกำลังกายเนื่องจากผลพวงนะครับโรค เอ็น ซี ดี ก็คือโรคอ้วนนั่นเองนะครับโรคอ้วนมีโรคภัยมากมายที่รุมเร้านะครับไม่ว่าจะเป็นโรคความดันนะครับไม่ว่าจะเป็นความดันสูงเบาหวานร่วมด้วยและก็มีโรคเกาต์โรคข้อกระดูกปวดตามข้อตามกระดูกนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นผลพวงให้ผมหันออกมาเล่นกำลังกายออกมาออกกำลังกายมาเล่นลูกกลิ้งหรือว่าออกกำลังกายทุกท่วงท่าไม่ว่าจะท่วงท่าใดก็แล้วแต่นะครับล้วนแต่ดีต่อสุขภาพและมีประโยชน์ต่อสุขภาพทั้งนั้นนะครับทีนี้เดิมทีน้ำหนักผมเนี่ยเก้าสิบกิโลนะครับอ้วนมากนะครับดื่มเหล้าดื่มสุราสูบบุหรี่นะครับนอนดึกกินอาหารไม่เป็นเวลากินอาหารไม่เลือกประเภทอาหารไม่ว่าอาหารมันสุกๆดิบๆทานหมดลาบก้อยซอยแสอะไรพวกนี้ทานหมดเลยครับ ทีนี้ผลพวงของมันก็คือไม่ดีต่อสุขภาพพอไม่ดีต่อสุขภาพเราก็มีความเจ็บปวดมีความเจ็บป่วยนู่นนี่นั่นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับทีนี้ มาเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไปพบอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับเอ่ยชื่อท่านเลยก็ได้นะครับอาจารย์บุญชัยนะครับนายแพทย์บุญชัยนั่นเองนะครับที่ท่าน ทอล์กในแต่ละที่ในแต่ละที่แล้วก็โพสต์ลง YouTube ไปเจอแล้วก็เอาปรัชญาของท่านมาปรับประยุกต์ใช้นะครับว่าต้องทานอาหารแบบนี้พักผ่อนเวลาเท่านี้ถึงเวลาเท่านี้แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอออกกำลังกายแต่พอควรและก็พยายามทำน้ำหนักให้ตัวเองเนี่ยสม่ำเสมอให้ balance กับส่วนสูงของตัวเองนะครับและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทุกวันในที่สุดเวลาผ่านไป สิบเอ็ด เดือนเดือนนี้เป็นเดือนที่ สิบเอ็ด ผ่านไปนะครับจากน้ำหนักผม เก้าสิบ กิโลทุกวันเหลือ หกสิบ กิโลยืนพื้นนะครับขึ้นลงอยู่อย่างนี้ครับบางครั้งก็ลงไป ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด อยู่อย่างนี้นะครับควบคุมน้ำหนักทุกสิ่งทุกอย่างดีนะครับความดันดี เบาหวานน้ำตาลในเลือดดีควบคุมอาหารโรคเกาต์ก็ของแสลงเราก็อย่าไปกินนะครับเราควบคุมมันให้ได้เราต้องอยู่กับมันให้ได้อย่างที่โรคภัยในบ้านเราทุกวันนี้ทั่วโลกที่เป็นอยู่นะครับ โรคโควิดนะครับโควิด สิบเก้า อะไรอย่างนี้เราก็ต้องอยู่กับเขาให้ได้นะครับเราต้องรู้จักวิธีป้องกันรู้จักวิธีที่จะอยู่กับเขาเขาก็จะอยู่กับเราสักวันหนึ่งเขาก็จะหายจากเราไปเองนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอาชนะเขาได้หรือเอาชนะโรคภัยต่างๆในร่างกายของเรานะครับบางคนบางท่านเวลาออกกำลังกายส่วนมากจะไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหมครับจะไม่ค่อยมีเวลาเนื่องจากเวลาของเรานั้นจำกัด ในหน้าที่การงานของเราไม่ว่าจะพ่อค้าแม่ค้าค้าขายหรือทำหน้าที่อะไรก็แล้วแต่นะครับฉะนั้นปุ๊บสละเวลาให้กับตัวเองนะครับสักสิบนาทีสิบห้านาทีนะครับเพื่อที่จะให้ร่างกายของเราให้ ประโยชน์กับร่างกายของเราในแต่ละวันนะครับการพักผ่อนก็เช่นกันลองปรับเปลี่ยนเวลาครับพักผ่อนคือเราเคยพักผ่อนเวลาไหนเนี่ยเราก็จะ ไปพักผ่อนเวลานั้นแต่มันก็เป็นเรื่องยากถูกไหมครับเพราะว่าบางคนบางท่านต้องทำงานเข้ากะกลางคืนก็ต้องมานอนกลางวันถูกไหมครับบางคนบางท่านทำงานไม่เป็นเวลาเข้าสามกะอย่างนี้นะครับค้าขายก็เช่นกันครับมันเป็นเรื่องที่ ตอบยากนะครับตรงนี้นะครับฉะนั้นแล้วท่านใดที่มีเวลาก็ ออกกำลังกายหรือว่าเรา ต้องต้อง นอนกลางวันทำงานกลางคืนเราก็สละเวลาออกกำลังกายสักนิดหนึ่งหรือว่าทานอาหารเนี่ยให้มันเป็นเวลาสักหน่อยหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราเคยทานกลางคืนเราก็มันก็ไม่ได้อีกนะครับมันเป็นเรื่องที่พูดยากถูกไหมครับถ้าเกิดเราเข้ากลางคืนอาทิตย์หนึ่งสิบห้าวันนะครับแล้วก็จะมาเปลี่ยนเข้ากลางวันแล้วก็มาต้อง กลับมาทานอาหารกลางวันถูกไหมครับฉะนั้นแล้วปุ๊บเนี่ยเรื่องสุขภาพสำคัญเป็นอย่างยิ่งแต่คนที่มีเวลาอยู่แล้วก็ ก็คือเป็นเรื่องที่ดีก็มีเวลาออกกำลังกายมีเวลาพักผ่อนมีเวลาให้กับตัวเองเป็นเรื่องที่ดีสุขภาพดีเป็นลาภอันประเสริฐเลยเป็นเรื่องมาเล่าสู่กันฟังครับถ้าเกิดท่านมีเวลาอยู่ท่านก็ให้เวลากับตัวเองก่อนที่เราจะไม่มีเวลาให้ตัวเองขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับแข็งแรงทุกคนทุกท่านครับสวัสดีครับ